รถบ้านสวยๆ จัดทรงแต่งหล่อมาให้แล้วกับ Honda Jazz GE Manual ปี 2008 ครับ คันนี้ขออนุญาตขายราคาตัดสดเพียง 159,000 บาทนะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมราคานิดหน่อยนะครับ คันนี้สวยๆ ขออนุญาตตัดสดก่อนเก็บงานนะฮะ สวยมากๆเลยเอาไปขับขี่หล่อๆกันเลยนะครับ รายละเอียดชุดแต่งเนี่ยโอ้โห หลายแสนแล้วนะฮะเพื่อนๆนะครับ คันนี้คุ้มจริงๆนะฮะ ใครที่ต้องการเกียร์ manual นะครับ original นะครับ แล้วก็เป็นแจ๊สด้วย สภาพเดิมๆ ไมล์แท้ครับ ไมล์ 190,000 กว่ากิโล แต่เหมือนที่บอกครับเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีมากๆเลยนะครับรถไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยๆเลยครับ โอ้โหยังอะไหล่ยังอยู่ ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ รถงามๆแบบนี้จอดอยู่ดอนเมืองเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮียเขาสื่อสารให้นะครับ จัดส่งได้จัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบแล้ว โทรมาที่ 0885845375 นะครับ 0885845375 รถตรงปกส่งมอบจริง ปลอดภัยต้องที่นี่ครับ